สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ วันนี้ก็มา เดินเล่นกับโจ้เนาะ ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งหน่อยๆก็นะตอนเที่ยงแหละนะ เออ น่าจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยมั้งที่พาโจ้มาถ่ายคลิปตอนเที่ยง ที่มาถ่ายไม่ใช่นะ เอฟ ซี ไม่ใช่ว่าดีดหรืออะไรนะ เนี่ยไม่มีแดดนะครับครึ้ม ฝนจะตกเนี่ย ไม่มีแดดนะ ก็เลยพาโจมาเดินเล่นสักหน่อยนะครับ โจเข้าไปข้างในไหม ฮะ ของคงไม่มามั้งอะ เอ๊ะผมเดินมาเนี่ยตรงทางมีสาย หน้าขุดไปให้แมวนะฮะ หน้าขุดไปให้แมวขี้นะครับ ทรายแมวผมขนไปก็โอ้โดนน้ำซัดมั่งไอ้โจ้ขุดเป็นเศษกระจัดกระจายมั่งเอ้ยเนาะ เละเทะหมด เอฟ ซี นะก็เดี๋ยว ถ้าได้มา ถ้าได้มา ขุดทรายเอาทรายใส่รถให้แมวเที่ยวนี้ก็คงจะ อ่าก็คงจะเริ่มเริ่มมาใส่แล้วเพราะว่า เดี๋ยวก็จะเอาแมวมาไว้ข้างนอกก็เนาะเออ ผมจะฝึกให้มันอยู่ข้างนอกแล้ว เมื่อวานเนี่ยมันออกมาข้างนอกสองตัวผมก็จับมันเข้าบ้านนะ บางครั้งก็กลัวนะด้วยความว่าแมวเออมันก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ พูดตรงๆก็กลัวมันหายแหละโอ้ยหนูอะไรตก มากัดขาคนอีก นะ ด้วยความเออมันก็ยังเราก็ถือว่ามันมันยังเป็นแมวเล็กนะ เออ พูดแมวผมมันยังไม่ถึงอะไรมันยังไม่ถึงสี่เดือนห้าเดือนเลยนะ เออแมวบ้านย่าบ้านน้าเนี่ยโอ้ยโตเท่าแม่มันแล้ว นะ แต่มันโตเท่าแม่มันแต่มันก็ยังไม่ไม่ไม่เต็มวัยเนาะเออ โอ้ยน้ำมันตกหนักน้ำท่วมงี้นี่วะนี่ ต้องเดินดีๆงั้นลื่นนะ เอฟ ซี เนี่ย น้ำนี่ไปได้สองทางเนาะ ถ้าไม่ขึ้นไปทางนู้นได้ก็มาทางนี้แหละเนี่ย แล้วก็ลงไปบ้านคนนะ ของบ้านผมเหรอสบายนะ รองรับได้เยอะบ้านผมอะนะ ถ้าสมมติว่าเอ้ยมันตกแบบหนักจริงๆแช่นานจริงๆน้ำดันเข้าบ้านตลอดโอ้ยน้ำป่าก็มาดันเข้าอย่างเงี้ยอ่ะสมมุติว่า ถ้าใครที่ดูคลิปผมตลอดถ้ารู้ว่าเอ้ยแล้วถ้ามัน ผมปล่อยถ้าสมมุติว่าถ้าแบบเดิมๆอ่ะผมปล่อยให้มันอ่ะ ไปลงท่อน้ำ ไปลงบ่อน้ำนั้นอ่ะถ้ามันเต็มทำไง ทำไงครับไม่ไม่ต้องถามว่ามันเต็มอ่ะ มันได้แค่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของบ่อนั้นมันก็ย้อนเข้าห้องน้ำแล้วนะ ผมก็เลยต้องหาทาง ยอมกันเพื่อให้น้ำท่วมหน้าบ้านนิดหน่อยแล้วก็ให้มันดันออกมาไอ้ตรงบริเวณหน้าบ้านเพราะว่า ถ้าไม่งั้นน่ะ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นอย่างที่ผมว่าเนาะ แต่แต่อีกทางก็คือน้ำก็ อาจจะไม่เข้าบ่อมันก็จะลงตามขอบรั้วไป ไปตรงที่ล้างจานอ่ะเออ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันลงลงบ่อนั้นแหละ ถ้าเราจะ ให้มัน อ่า ลงไปทางที่ล้างจานแล้วก็ต้องเคลียร์ทางใหม่ ตัดหญ้าตัดอะไรออกที่มันเกิดแต่ก็ต้องดูมันจะไปไหมนะ แต่หลักๆผมก็ให้มันมาหน้าบ้านเพราะว่า เว้ยมดนี่วะ เพราะว่าผมทำทางไว้แล้วอ่ะเออผมทำทางให้มันไปแล้วนะ ผมทำทางให้มันไปแล้วนะ ที่จริงอ่ะ ถ้าน้ำท่วมหน้าบ้านเออ เอฟ ซี บางคนก็เอาแล้วหมาอยู่ไง หมามันหาที่อยู่ได้ครับนะ โอ้ยมันจะโดดขึ้นไปนอนบนเตียงก็ได้โดดขึ้นไปนอนบนรถซาเล้งก็ได้มันนอนได้หลายที่หมาเนี่ยอย่างไอ้โจ้เนี่ยเออมีแต่ไอ้โจ้เนี่ย เออมันก็เข้าไปอยู่หลายที่มันนะ แล้วแมวอยู่ข้างนอกโอ้ยแมวมันยิ่งไปได้ดียิ่งกว่าหมาอีกหมาได้สองที่เวลาน้ำท่วม แมวเนี่ยโดดขึ้นรถก็ได้โดดขึ้นตรงไหนก็ได้มันอยู่ได้หมดละแมวอ่ะนะ เนี่ยจะรอถึงวันที่สิบหกก่อนเนี่ยผมจะ ให้มันอยู่หน้าบ้านแล้ว กะไว้ว่าจะฝึกมันสักวันสองวัน ก็จะเราเราจะดูพฤติกรรมมันไม่ได้ดูว่ามันจะเป็นยังไงหรอกเราจะดูว่าเอ้ย มันจะพอถ้ามันอยู่ไม่ได้ก็จะให้มันสลับนอกบ้านในบ้านอะเราต้องฝึกมันตอนกลางวันก่อน <coughs> ถ้ามันโอเค ก็สักประมาณ โอ้ยนกห่าเนี่ยกระแตแต้แวดเนี่ย ถ่ายคลิปเท่าไรเห็นมันบินผ่านทุกทีเลย นั่นแหละ ก็ต้องฝึกมันนะถ้า สักประมาณ สาม สี่ ถึง ห้า วันถ้ามันอยู่ได้ก็ ผมตั้งใจว่า จะให้มัน ออกไปอยู่ข้างนอกตอนกลางคืน คือไม่ให้มันอยู่ในห้องไม่ไม่อยู่ในบ้านละ เพราะกลางคืนเนี่ยเวลามีอะไรอ่ะหมาแมวมันยังพอช่วยกันได้กลางวันเนี่ยอ่ะเรายังพอออกไปช่วยได้ใช่ไหมเออ แต่กลางคืนเราไม่กล้าออกไงก็ต้องให้แมวไปอยู่ นะก็ต้องให้แมวไปอยู่กับหมา แต่จริงแมวมันก็อยู่ได้แหละแต่ว่ามันอยู่ด้วยกันคือมันอยู่ใกล้กันไม่ได้แค่นั้นแหละ แมวก็จะขู่ฟ่อฟ่อนะ ผมยังไม่เห็นไอ้โจมได้ที่ขี้เนี่ยวิ่งไปวิ่งมา เอฟ ซี ลืมไปขี้ในป่ายางแล้ววะ พอเมื่อกี้ก่อนจะมาพามาถ่ายคลิปเนี่ยมันไปเข้าป่ายางไปรอบนึงนะ เห็นมันป้วนเปี้ยนอยู่แถวในป่ายางใกล้ๆบ้านก็เลย ก็เลยเรียกมันมานะ เรียกมาพามันเดินเล่นเนี่ยแหละ โอ้ยอยากมีปืนสักกระบอกเฮ้ยกูจะสอยนอกตัวนี้ป่ะ นั่งสติ๊กก็ได้จะยิงโดนเหรอ เออเออ บางครั้งเราก็เดินมาก็ดูใน เอฟ ซี นะ เออ จริงๆเราก็ไม่มาทำอะไรเราก็แค่เดินผ่านเฉยๆเนาะ เดินเล่นเดินอะไรนะ อย่างที่ผมบอกไงถ้าไม่อยากให้คนเข้าทำรั้วกั้นแบบนี้เลยเนี่ย ไปป่ายางจบ นะ โจ๊กไปไหนมานี่ก่อนมา เดินเดินเล่นนี่ก่อนเร็ว ฮะนี่ โมโม พามาแล้วก็มา เหนื่อยสิเที่ยงละ ร้อนดิ นี่เมื่อเช้าผมก็ไปรับแม่อยู่ หน้าโรงงานนะ ออกจากบ้านไปเกือบหกโมงเช้าแล้วนะ ก็ เพิ่งกลับมาได้สัก ครึ่งชั่วโมงที่แล้วนี่แหละนะ ผมก็มากินข้าวมาอะไร นี่งานบ้านก็ยังไม่ทำสักอย่างเลยเนี่ย หม้อข้าวก็ยังไม่ได้ล้าง จานก็ยังไม่ได้ล้างนะ ไม่ได้ล้างอะไรสักอย่าง ทรายก็ยังไม่เปลี่ยนให้แมว นะ มามาเดินมา นี่เรื่อง ที่ผมจะไปงานมิดไนท์บางแสนนี่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะรู้แต่วัน รู้แต่วันที่ผมบอก เอฟ ซี ไปก่อนหน้านี้แหละนะ เออ เร็วสุดก็น่าจะกลางเดือนนี้เนี่ยไม่นั้นก็อีกสักอาทิตย์หรือสองที่ข้างหน้าเนี่ย เริ่มจะมีคนมาปลุกกระแสปั่นกระแสแล้วนะ เชิญชวนคน มาดูรถนะมาดูรถสวยรถซิ่งนะเอออะไรประมาณนี้แหละ นะเหมือนทุกปีที่ไปนะครับ โอ้ยลมมาก็เย็นหน่อยซีโอ้ยเย็นเลยเย็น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  โอ้ยเย็น เมื่อกี้นี่มัน เคยมันพออยู่ได้แต่มันออกแนวยังไงร้อนอบอ้าวเนาะ เพราะฝนฝนมันตกแล้วอากาศมันเหมือนดินมันชื้นอะไรมันชื้นอย่างเงี้ยแล้วก็เจอแดดอ่ะเออมันก็เลยเป็นแบบร้อนอบอ้าวเนาะ อันนี้เย็นเลยนะ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวฝนก็น่าจะตกแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะตกแรงไหมนะ เนี่ยผมบอก เอฟ ซี ไปก่อนเลยช่วงนี้ผม จะไปเลาะไหนไกลๆก็ไม่ได้แล้วนะ แม่ผมก็หมดเงินนะค่าใช้จ่ายต่างๆมีเรื่องอีกนี่ตั้งแต่สิ้นเดือนที่แล้วแล้ว นะผมขออนุญาตไม่ไม่ ไม่เล่าลงที่ช่องนี้นะครับนะ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ใครอยาก ฟังที่ผมเล่าก็ ไปไล่ดูในคลิปนะที่ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel วี สาม นะ ผมลงผมลงคลิปไปนั่นแหละไม่กี่คลิปหรอกล่าสุดที่ลงไปอ่ะไปไล่ดูเอาแล้วกันนะหากใครที่อยากรู้นะครับ นะ ถ้าผมไม่ลืมตัวหรือว่าเรื่องมันไม่เรื่องมันไม่ประจบมาชนกันจริงๆอ่ะผมก็จะไม่เล่านะ เพราะว่าเพราะช่องนี้มันเป็นช่องใหญ่เนาะมัน มันละเอียดอ่อนเยอะนะครับก็ไม่ไม่ไม่เล่าให้ฟังนะ แต่สาเหตุก็จะว่าเอาแล้วทำไมไม่ ไม่ลงที่ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel วี สอง โอ้ย ช่อง วี สอง อ่ะตัวคนดูดีเลยแหละนะ ยอดวิวดีกับช่องหลักอีกนะช่อง วี สอง อ่ะ นะ แต่ sub มันไม่ sub มันขึ้นช้าเฉยช่อง วี สอง อ่ะ ช่อง วี สาม เนี่ยลงโอเคสุดแล้วนะ โอ้อากาศดี ชอบเขาตรงนู้นนะ เอฟ ซี มันจะเหมือนมีภูเขารอบเอ้ยขอไปอีกลูกหนึ่ง ถ้าไม่มีไอ้พวกกอไอ้พวกเนี้ยบังอ่ะเนี่ย ย้อนแสงหน่อยขออภัยด้วยครับเนี่ยพวกเนี้ยมองเห็นเลยนะเห็นง่ายๆเลย เออจะปลูกทำไมวะต้นไม้นะ มันไม่เหมือนต้นไม้ที่มันเกิดอยู่ตามแบบในสวนในอะไรเขาอะแล้วก็ปล่อยไป เออนานๆเขาก็ตัดทีนะ เออหาดูยาก นะบรรยากาศแบบนี้ อ้าวอ้าวไอ้โจเห็นหมา <laughs> โจเอ้ย กล้าไล่เขาหรือเปล่า โอ้ยกล้าไล่เว้ย ไปแล้ว โจไปแล้ว เออ ว่าผมก็ไปถ่ายคลิปที่ฝายนี่ว่ะแต่ว่าไม่ได้ไปตรงไอ้ จุดอ่า จุดลอยกระทงเพราะมันมีคนอยู่ ตอนไหนดีวะ เดี๋ยวสักแป๊บแล้วกัน ไม่ก็สักพักใหญ่ๆถ้าว่างเดี๋ยวจะไปให้นะครับ ผมอยากไปถ่ายคลิปตรงน้ำตรงน้ำไอ้นี่ให้ดูมากเลยที่น้ำมันขึ้นอ่ะ เออ เมื่อวานนี้ไปถ่ายผมก็ชี้ดูอยู่แต่ เอฟ ซี ก็ไม่น่ามองเห็นเพราะกล้องมันสามารถกล้องไม่สามารถเพนไปได้ขนาดนั้น นะแต่น้ำขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับ นะไอ้โจไล่เขาไปเหนื่อยเลย ผมบอกเลย ถ้าตกแบบนี้อีกสัก ห้าถึงเจ็ดครั้งน้ำล้นฝายแน่นอนนะครับ ทำไมถึงบอกห้าถึงเจ็ดครั้งอะ สี่ห้าครั้งก็ล้นแล้วไม่ใช่เหรอ เอฟ ซี อย่าลืมนะว่าดินบางจุดอะ น้ำมันไม่ได้ท่วมถึงนานใช่ไหมพอน้ำมันท่วมถึงปั๊บมันก็ต้องดูดซับน้ำลงไปอะไรประมาณเนี้ยเออ ฮะ เราก็ต้องคิดจุดนี้ไปด้วยแล้วบางจุดอะที่น้ำมันไปไม่ได้พอขึ้นมามันก็ไปได้เงี้ยมันก็ไม่ท่วมใช่ไหม มันก็ไม่สามารถขึ้นมาตรงที่ล้นฝายได้อะไรเงี้ยก็ต้องเผื่อไว้สักห้าถึงเจ็ดครั้งนะครับ แต่ถ้าโดยมาตรฐานนะห้าครั้งก็ล้นฝายแล้วนะถ้าตบแบบนี้อีกนะ หาเก็บขวดไปขายได้ขวดแล้ว เอฟ ซี นี่ ขวด เก็บไปขาย พอ เก็บไปไปงั้นแหละ เอฟ ซี ผมกะว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ขาย ตอนที่จะไปงานเนี่ยงานรถซิ่งบางแสนเนี่ย ใกล้ๆวัน ไม่งั้นก็สักวันที่สามสิบหนึ่งสองอะไรประมาณนั่นแหละงั้นก็สามสี่ เลทๆแล้วนะวันที่สาม สี่เอาไว้เตรียมตัวให้ผมเช็ครถเช็คอะไรมั่งนะ เออ ถ้าให้เดาก็ต้องไปวันที่ห้านั่นแหละ อ่ะเพราะว่าผมไปเปิดไอ้นี่ดูละอ่าปฏิทินดูละนะครับนะ นี่อันนี้ก็เหมือนกันนะแต่ว่านี่มันจะมีต้น ต้นยูบังหน่อยนะ เออ ประมาณนี้นะ สวยนะ มามองเห็นอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าอุ่นใจรู้สึกว่าสบายใจเออ มันดูสวยไปอีกแบบนะ บางครั้งผมขี่รถผมก็ชอบมองอะไรเงี้ยแหละนะแต่บางครั้งเวลาเราขับรถ มองเนี่ยมันลำบากนะเวลาขับรถนะ บางครั้งก็อยากเป็นคนนั่งมากกว่ามันมองอะไรได้เยอะนะ ถ้าคนขับจะมองก็ต้องรถแบบอะไรนะ เหมือนอย่างไอ้เนี่ยนะอ่า Ford Everest ตัวใหม่ หรือว่า Ford Ranger ตัวใหม่ไอ้ตัวอ่า ไอ้เนี่ยนะอ่า อะไรวะอ่า ผมนึกออกเดี๋ยวผมติดอ่างนะอะไรนะอ่า Next Gen เออนั่นแหละโอ้มันมีระบบ เบรกให้เองอะไรเองล็อกเลนโอ้ยดีนะ อย่างนั้นแหละโอ้ยผมมองได้สบายให้มีอย่างนั้นน่ะนะ <laughs> นี่ทรายตรงนี้ก็มีทราย น่าขุดไปให้ไว้ให้แมวนั่นเนี่ย แต่ตอนนี้ยังก่อนเหนื่อย เดี๋ยวบางขุดตอนนี้น่าจะน็อกอ่ะ อ่ะครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ